จังหวัดนนทบุรี สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันตำรวจ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันตำรวจ สิบเจ็ด ตุลาคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี ดอกเตอร์สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ประธานกตตร สภ.ปากเกร็ด ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะกตตร สภ.ปากเกร็ด ร่วมงานพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันตำรวจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพันตำรวจเอกอดิศักดิ์ โชติเสถียร ผู้กำกับการ สภ.ปากเกร็ด และรองผู้กำกับ สภ.ปากเกร็ด สารวัตร สภ.ปากเกร็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.ปากเกร็ด และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ส่วนบรรยากาศภายในพิธี เมื่อเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ประธานกตตร สภ.ปากเกร็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการกตตร สภ.ปากเกร็ด ได้เดินทางมาถึงสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด จากนั้นเข้าพบปะพูดคุยกับผู้พันตำรวจเอกอดิศักดิ์ โชติเสถียร ผู้กำกับการ สภ.ปากเกร็ดแบบเป็นกันเอง จากนั้นเมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ผู้กำกับการ สภ.ปากเกร็ด พร้อมด้วยประธานกตตร สภ.ปากเกร็ด คณะกรรมการกตตร สภ.ปากเกร็ด เจ้าที่ตำรวจ สภ.ปากเกร็ด ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด และร่วมทำบุญ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์จำนวนสิบรูป เพื่อเป็นสิริมงคล เนื่องในวันตำรวจ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ต่อมาเมื่อเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ประธานกตตร สภ.ปากเกร็ด ได้มาเป็นประธานการประชุมหารือกับคณะกรรมการ และข้าราชการตำรวจตลอดจนที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการจัดกิจกรรมรำวงย้อนยุค ร่วมใจกตตร สภ.ปากเกร็ด ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามฟุตบอลโรงเรียนช่างฝีมือทหาร และขณะนี้ทางทีมงานได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโต๊ะจำหน่าย ห้าร้อย บาท ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่งร้อย โต๊ะ จำหน่ายหมดแล้ว และโต๊ะราคา สามพันห้าร้อย บาทจำนวน สองร้อย โต๊ะจำหน่ายหมดแล้วนอกจากนี้ ทางด้านสปอนเซอร์คาดว่าจะมาร่วมงานประมาณ สิบสอง สปอนเซอร์ จากการประชุมเสร็จสิ้นดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ประธานกตตรสภ.ปากเกร็ด ได้ขอขอบพระคุณคณะทีมงาน ทุกคนตลอดจนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดที่ได้มาร่วม ไม้ร่วมมือในการจัดหารายได้ในครั้งนี้เพื่อนำเงินทุกบาทมาปรับปรุง ปรับภูมิทัศน์สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดให้มีความทันสมัย พร้อมบริการพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปากเกร็ดอย่างเต็มที่ News ยี่สิบสี่ สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี